สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Survey Time ตัวนี้เมื่อก่อนตอนที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆนะ Survey Time ตัวนี้ถอนเข้าเอ่อ Paypal เมื่อก่อนน่ะถอนเพียงแค่เราสะสมครบหนึ่งดอลลาร์เขาก็จะโอนเข้า Paypal เราทันที แต่ว่าตั้งแต่ที่ Paypal เขาไม่รองรับ นั่นก็เลยไม่ได้ทำต่อ แล้วเผอิญว่าไปเจอน้องเขารีวิวว่า Survey Time ตัวเนี้ยสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ก็เลยกลับมาทำใหม่ ใครที่อยากสมัครก็ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ Survey Time เป็นการทำแบบสอบถามที่ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของ Survey Time จะเป็นแบบนี้ เนี่ย เวลามีแบบสอบถามเขาจะขึ้นอย่างนี้ให้ อีกประมาณนี้อยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะทำแบบสอบถามให้เรากดตรงนี้นะคะ Take another survey ตรงนี้ได้เลย เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีแบบสอบถามให้เราทำ แล้วก็สะสมยอด แล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ การถอนเงินจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่า Wallet ในหน้าการถอนเงินจะมี Paypal Bitcoin True Money GrabMart เนี่ย จะเป็นแบบนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าตั้งแต่ Paypal เขามีปัญหาหลายคนก็ไม่ได้ทำ แต่ว่าตอนนี้เขามี Wallet แล้ว เราก็สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ ซึ่งการถอนเงินเข้า True Money Wallet จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้า เหรียญหรือ ห้า ดอลลาร์ นี่นะ อันนี้ยังไม่ถึงค่ะ เพราะว่านุชเพิ่งเข้าไปล็อกอินเข้าระบบใหม่ก็รออีกนิดนึง รอสะสมยอดอีกนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาสอนการแลกของรางวัลให้ ส่วนเมนูอื่นๆไม่มีอะไรเยอะแยะค่ะ อันนี้เกี่ยวกับบัญชี ก็แบบสอบถามเมนูไม่เยอะ ลูกเล่นก็ไม่เยอะ แต่ แต่แนะนำบอกเลยค่ะว่าการทำแบบสอบถามแนะนำจริงๆ เพราะว่าอย่างน้อยเราไม่ต้องง้อว่า เอ้ย เธอจะต้องแนะนำเพื่อนถึงจะถอนได้ สามารถทำเองถอนเองได้เหมือนกันนะคะ ส่วนยอดเงินของเราจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ wallet ของเรา อ่า สามเหรียญตรงเนี้ยคือได้จากที่เราทำแบบสอบถามเมื่อกี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้ด้วย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ ทับ ห้า เอส นั่นหมายความว่าเราจะต้อง อ่า เรามียอดอยู่ที่ สามสิบ อ่า ศูนย์จุดสามศูนย์ ดอลลาร์ แล้วก็เราจะต้องสะสมยอดให้ได้ ห้า ดอลลาร์ เราถึงจะสามารถกดถอนเงินได้นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับการมาแนะนำ Survey Time สำหรับคนที่ยังไม่มีก็กดสมัครได้ แต่ถ้าใครมี Survey Time อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินเข้าระบบเราได้นะคะ เราจะได้สะสมยอดอีกนิดนึงแล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ ใครชอบก็กดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ